เออ พี่บัวอันแปลกไหมอ่าไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยใช้ไม้บ้าน พี่สุมาประจำว่าสันว่า เออเออเออว่ะใช่ว่ะเอออ่ะแต่แต่จริงๆนะบ้านพี่มาประจำนะไปก็งงนะ พี่สุวันไหนมาอีก ก็เรียกน้อง <laughs> ด้วยนะ <laughs> อย่า อย่าไปดูอยู่คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังถ้ามาเดี๋ยวจะแคปให้ดู จะแคปให้ยาวๆเลยแม่ถ้ามันไม่ไป ถ้ามันไม่ไปนะเมื่อคืนนี้ต้องต้องต้องดีดมันไปลงนรกเองเลยน่ะซื้อแล้วเมื่อคืนนี้ร้องเพลงไอ้นั่นด้วยแหละไอ้เมื่อคืนนี้ร้องเพลงไอ้อะไรนะไอ้ไอ้เธอนั้นคือนางแมวยวดสวัสดไอ้เธอนั้นคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินกันดอเป็นอานและเธอตะทานไปในยามราตรี <laughs> น้องอ๋อยอยู่บางพีร้องเพลงนี่เมื่อคืนนี่สงสัยพากันหลับแล้วเมื่อคืนนี่เพราะว่าหางเครื่องหางเครื่องมาแม่เมื่อคืนนี่หางเครื่องมาเออยาอบสวัสดีครับ จากพี่วันละช่องอ่าพิงอันก็บอกว่ายาอบยาอบไว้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 แล้วก็บอก love love มานะครับ พี่เมย์ใช่ไหมคืออาการของคนเรียบร้อยว่าสันว่าเฮ้ใครใครใครน้องเมย์น่ะเหรอเรียบร้อยอุ้ยเรียบร้อยจังเอออุ้ยเรียบร้อยจังนั่นของน้องน้องก็ทำเองสินะว่าสันว่ามีผู้ใดกล้าเว้าขนาดนั้นน้องอ่อยถามเนี่ยเออของน้องของน้องน้องก็ทำเองสิคะพี่สุจะให้ใครทำให้พะนะเว้าขึ้นน่ะของพี่สุพี่สุก็ไปทำเองสิว่าสันว่า เออ ว่าสั่งกล้าเว้าคิดเบิ่งว่าคนเรียบร้อยไหมเออน้องออยอย่าว่าพี่นะ พี่ผ้าพับไว้ว่าสันว่าอุ้ยผ้าพับไว้เที่ยงที่แบบไอ้แบบยับยุยี่นะพับแบบยับยุยี่ใช่ไหมยาอบก็สวัสดีค่ะน้องพิงอานนะสันว่า พี่เมย์เรียบร้อย มาก ขอ ขอเพลงโอ้จิมโอ้ใช่ เรียบร้อยมาก ขอเพลงจิมเหงาแล้วก็หำหำเหงาอย่างนี้ หิวหอยอย่างนี้อุ้ยแล้วก็ก็คันหูอย่างนี้เอออุ้ยเรียบร้อยจังเลยมีเพลงไหมมีมีแต่เพลง เออ จีหอยอย่างนี้ มีมีแต่เพลงอันอันอันนั้นทั้งนั้น สรุปแล้วน่ะ สรุปแล้วนี่เออหมายความว่าไงเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ยของพี่ของพี่อย่างดีพี่ก็แค่ไปไปฝันอยู่ฝันกินเด้อน้องออยพี่สิบอกให้พี่ พี่ก็บ่ได้โง่เด้อเออ พี่บ่โง่เด้น้องออยพี่ ฉลาดได้พี่เป็นพี่บ่มีเป็นพี่บ่มีอยู่ข้างเคียงพี่ก็ไปฝันอยู่ฝันกินเป็นเด้พี่ฉลาดไหนพี่บ่พี่บ่ปล่อยพี่อดพี่อยากเด้อสิบอกให้แม่นบ่แม่ใบแม่นบ่แม่ใบฮ่าฮ่าฮ่ากินบ่ไหวแล้วต่ำ ขึ้นมาฝอย ขึ้นมาฝอยจักหน่อยก็น่าเนาะ <laughs> ขอบคุณนะยี่สิบเก้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ กินบ่ไหวแล้วมื้อนี้กินบ่ไหวจ้ะมื้อนี้อิ่มอิ่มค่ะอิ่มแน่ แต่ละเพลงเรียบร้อยจริงๆน้องเมย์ว่าซั่นอ้าวจริงๆพี่วันละช่อง เพลงประจำตัวน้องเมย์นะอ่ะ จิ้มเหงา หำเหงาเออจีหอยยังซี่เออแล้วก็อันอิหยังก็อัน อิหยังก็อีกเพลงหนึ่งลืมน้องอ่อย นั่นแหละพี่วันคิดดู เพลงเพลงคนเรียบร้อยของ ขอให้น้องร้องให้ฟัง นะฟังนะนั่นว่าสันว่า อืม อ่าเพื่อนบัว ไปอ่าเมื่อก่อนเราก็เรียบร้อย อยู่หรอกแต่ แต่มาอยู่กับพี่สุเอ้าตายเอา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 อีกแล้วแต่ละคนเอามาลงมาลงพี่คนเดียวอีกแล้วโอ๊ยทำทำยังไงทำไงทำทำงั้นน่ะ เฮ้ยโอ้ยมาสร้างวาแท้ น้องรถน้องรถน้องรถรู้จักพี่มานานน้องรถว่าพี่เป็นอย่างนี้ไหมเมื่อก่อนนะถามจริงน้องรถเฮ้ ถามจริง พี่ไม่เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนพี่เรียบร้อยจะตายใช่ไหมเข้าวงการใหม่ๆนะอุ้ยเรียบร้อยมาก ไปถามโอ้ได้เลยโอ้เชียงรากอะนะ โอ้ยังบอกเลยอุ้ยเมื่อก่อนน่ะ ป้าสุน่ะ เอาเอามือกัดนิ้วตัวเองไว้เท้าก็ไม่กล้าจะพูดประสันว่า <laughs> เท้าก็ไม่กล้าจะพูดเข้าวงการใหม่ๆผมขึ้นมาผมขึ้นมาร้องเพลงช่วยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรวะสัน <laughs> โอ้บอก <laughs>